สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวสายรัดติดกล้องหน้าอกนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา 197 บาทรวมค่าส่งนะครับ อันนี้สินค้ามาจากต่างประเทศนะครับ มาจากจีนนะครับ นี่ครับ Made in China นะครับ สั่งมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมเปิด ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายรัดนะครับ ที่ติดกับหน้าอกของเรานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่หนีบโทรศัพท์นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับ ติดกับแผ่นนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นสกรู เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่โทรศัพท์ดูนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ใส่โทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันก็แน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ อันนี้ก็จะติดที่หน้าอกของเรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แล้วก็เดินดูนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ เราจะใส่แล้วก็หมุนตัวนี้ครับ ลงบันไดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปนะครับ ครับ เวลาเราเข้าป่ามันก็ง่ายนะครับ เราแค่ตั้งกล้องหรือว่าตั้งมือถือที่หน้าอกนะครับ มันก็สะดวกสบายครับ ตอนที่เราเดินครับ ไม่ต้องถือ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ นี่ครับ พาชมบรรยากาศเช้าๆ นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน หลังจากที่ได้ดูการทำงานของเจ้าไอ้นี่นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Mang Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ